แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ
คลิปนี้ให้เสียงภาษาไทยโดย Poonchuu <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ Primo Piazza เขาใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านเอาจริงๆจะไม่ได้ vlog แหละ แค่มาเที่ยวปล่อยใจแต่บรรยากาศมันเกินห้ามใจอะค่ะ น้องๆ พี่ก็ต้องเปิด vlog กันซะหน่อยดูดิ น้องเขาน่ารักมาก เอ้ย แต่ก่อนจะไปดูปูนมีอะไรจะบอก
ถ้าคลิปนี้แบบมันไวไปหรือมันยังไงคือปูนต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ฝนจะมาแล้วค่ะ ตอนนี้คือฝนกำลังจะตกค่ะทุกคนเดี๋ยวปูนขอตัวถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเอารูปมาฝากทุกคนนะคะ ใครมีโอกาสได้มาเขาใหญ่ก็แนะนำร้านนี้นะ เพราะว่าคนน้อยมากๆเลย บรรยากาศสวยมากแต่ว่า โอ้ยชีวิตไอ้ปูน
เหตุการณ์หลังจากนี้จะเตือนใจไว้ว่าต้องใช้สติก่อนสตาร์ทไม่งั้นจะเสียสตังค์แบบนี้เลย เพราะว่าคือใช้ใจเลือกล้วนๆไม่มีสติเลย
ตุ๊กตาในร้านเมื่อกี้คือน่ารักมากแล้วก็ปูนก็ได้มาด้วยเดี๋ยวเราไป unpack กันบนรถนะคะ โอเคค่ะเราจะมา unpack กันนะคะ ว่าปูนได้น้องอะไรมา นี่เลยน้องคืออัลปาก้าแบบนี้นะคะ
นะคะ ซื้อมาทำไม ตอนนี้ยังถามตัวเองอยู่แต่ว่าอะช่วยกันตั้งชื่อน้องหน่อยทุกคน
น่ารักมาก
ระหว่างนั่งรถไปกินข้าวทุกคนเตรียมอุดหูเลยปูนจะร้องเพลง
กันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายอาย
เธอมากับฝนเลยคือต้องร้องเพลงนี้จริงๆไม่ต้องร้องหรอกสิงโตนำโชคอะไปไหนก็มีแต่ฝนโอ้ย
ถึงแล้ว ร้านอาหารอุ้ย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 
อยู่อย่างความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์ทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ ก็สุขใจ
ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะคะ ดูซิว่าวันนี้ปูนจะกินอะไรแต่ว่าเสียงน้ำพุก็ค่อนข้างที่จะดัง อุ๊ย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 ไปกินดีกว่า รู้สึกสภาพไม่ได้ละปูนได้เป็นอันนี้นะคะ Homemade Smoked Duck Breast นะคะ ถ้าใครสงสัยว่าทริปนี้เขาใหญ่ one day trip ปูนมากับใครนะคะ นี่เลย แต่เด้และแล้วฝนก็ตกค่ะ และแล้วฝนก็ตก มันก็สาดนิดหน่อยนะ มุบเข้าไปข้างในเร็ว นี่ก็คือจานของปูนะคะ แบบว่าหอมมาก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  ยังไม่ได้ถ่ายลงไอจีเลยอ่ะ
เอาจริงปูนหิวมากเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่ก็นะ
ถ่ายลงไอจีก่อน ปูนสั่งเป็นเป็ดอกเป็ดลมควันมานะคะทุกคน
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ขอตัวไปกินก่อนนะ ร้านนี้ก็คืออร่อยมากเลยนะคะทุกคนใครแบบเบื่อแกงน้ำเคยหรือว่าแกงส้ม อะไรวะแกงเลียงใบเลียงผัดไข่อะไรแบบนี้ก็มากินได้นะคะที่เขาใหญ่คือปูนมาเขาใหญ่แล้วก็แวะกินร้านนี้เดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะจ๊ะน้องๆก็มากินตามกันได้ทุกคนแล้วก็ บริการดีบรรยากาศดีด้วย
โอเคค่ะทุกคนเรามาจบคลิปกันตรงนี้นะคะ คือปูนกินจนแบบริบปูนหายเกลี้ยงไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครอยากให้ปูนไปที่ไหนทำอะไรอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลย ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็น guideline ให้ใครได้บ้างก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแบบคือปูนไม่ได้กะจะมา vlog ทุกคนแต่ว่าพอเที่ยวไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเอ้ยไว้มันดีมากเลยบรรยากาศมันดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแนะนำทุกคนเนาะก็เลยหยิบกล้องขึ้นมา vlog เลย ก็วันนี้ได้ไปสองที่เนาะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้คอมเมนต์กันมาได้นะคะ บ๊ายบาย